คติสอนใจ 10 คำสอนของหลวงพ่อคูณเข้าใจง่าย ตรงไปตรงมา แต่แฝงด้วยข้อคิดและหลักธรรม พระเกจิชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือหลวงพ่อคูณ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภออ่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ อิทธิมงคลแห่งด่านขุนทด ปาฏิหาริย์นิรันดร์ตาย อริยสงฆ์ที่คนไทยทุกคนกราบไหว้ ท่านได้อย่างหมดหัวใจ เต็มเปี่ยมด้วยบารมีธรรม ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และหากได้พบหรือได้สนทนาธรรม จะทราบว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง เพราะคำสอนของหลวงพ่อคูณนั้นมีเรียบง่ายเข้าใจง่าย ตรงไปตรงมา แต่แฝงไปด้วยข้อคิดและหลักธรรมมากมาย ดังเช่นคำคม10 ข้อ กูให้มึง ที่กลายเป็นข้อคิดและเตือนสติให้กับชาวพุทธมาจนปัจจุบัน 10 ข้อคิดสอนธรรม ข้อที่ 1 ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ ข้อ 2 กูให้พวกมึงรู้จักเพียงพอ ข้อ 3 กูทำดี เขาจึงให้ของดีกูมา ข้อ 4 กูไม่เคยยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญ ข้อ 5 กูดีใจที่เกิดมาเป็นคนจน เพราะได้สร้างทานบารมี ถ้ากูเกิดมาเป็นคนรวยป่านนี้ คำว่าบุญก็คงไม่รู้จักกัน ข้อ 6 เงินเป็นทาสกู กูก็ไม่ยอมจะเป็นทาสมัน ข้อ 7 การทำตัวให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นง่าย แต่จะสร้างสมบุญให้มีบารมีนั้นเป็นเรื่องยาก ต้องเป็นผู้ให้ด้วยธรรมอันบริสุทธิ์จริง ข้อ 8 กูจะทำให้ชาวบ้าน เพื่อตอบแทนข้าวน้ำที่เขาให้กูกินทุกวัน ข้อ 9 เกิดมาแล้วรักความสงบ ให้มีศีลธรรมไว้ประจำใจทุกๆคน โลกจะได้อยู่ชุ่มกินเย็น ข้อ 10 พระไม่ได้อยู่กับคนชั่วแต่อยู่กับคนดี ให้นึกว่าพระมากับเราจะทำชั่วไม่ได้ อย่าทำตัวผิดศีลธรรมผิดจารีตประเพณี โดยเฉพาะการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่หมดเพียงเท่านี้หลวงพ่อคูณ ท่านยังสอนสั่งในด้านต่างๆไว้มากมาย ทั้งสอนให้คนไทยมีศีลธรรม ให้ยึดมั่นในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของการมีสติ ในเรื่องของความไม่ประมาท อีกทั้งต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง อย่าทุจริตต่อคนอื่น จากคำสอนที่ไล่เรียงมา ก็จะเห็นได้ว่าเป็นคำสอนที่ล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น ถึงแม้ท่านจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่คำสอนเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพุทธศาสนิกชน จึงไม่น่าแปลกใจ ว่าทำไมหลายคนจึงยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง กิเลสหนาควรฟัง 9 วิธีที่จะช่วยให้กิเลสเบาบางลง วิธีที่จะช่วยให้กิเลสของเราเบาบางลง ทั้ง9ข้อนี้ จะช่วยไม่ให้กิเลสปรากฏตัวออกมา เป็นคำพูดหรือการกระทำช่วยให้เราสามารถจับจิตเอาไว้ได้ง่ายขึ้น และจะส่งเสริมให้เราทำสิ่งที่ดีจนเป็นนิสัย ข้อที่ 1 ควบคุมความอยาก หากเราปล่อยให้ความโลภทำงาน จิตจะปั่นป่วน แรงใจในการทำงานก็จะหยุดชะงักลง สิ่งที่สำคัญในการฝึกจิต คือทำความเข้าใจถึงเหตุที่ทำให้เกิดความโลภและผลที่จะเกิดตามมา แล้วตั้งใจตรวจดู จิตให้ได้มากเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้ความโลภบุกรุกเข้ามาได้อีก ข้อ 2 ควบคุมความโกรธ หากเราให้พลังงานผลักไสสิ่งที่ไม่ต้องการ ซึ่งมีที่มาจากความโกรธทำงานต่อไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกกระวนกระวายใจ ภายในร่างกายก็จะเต็มไปด้วยสารพิษ กลายเป็นแหล่งที่จะดึงเอาความทุกข์ทั้งหมดที่มีเข้ามา ความโกรธเป็นกิเลสตัวที่ควรระวัง และควรขจัดออกไปจากเรา ข้อ 3 มองให้เห็นความเป็นจริง เมื่อพลังแห่งความหลงทำงาน จิตจะออกจากปัจจุบัน กระจัดกระจายไปที่โน่นที่นี่ และกลายเป็นแหล่งเพราะความโลภความโกรธ การจะเห็นพลังงานความหลงที่เป็นต้นเหตุ ให้มองไม่เห็นความจริงนี้ จะต้องมีความใส่ใจที่ละเอียดมาก หากเรารู้ตัวและป้องกันเอาไว้ได้ จิตที่มีความสงบเป็นปกติ ไม่สั่นไหว และแจ่มชัดก็จะเติบโตขึ้น ข้อ 4 ไม่โกหก ส่วนใหญ่แล้วการโกหกเกือบทั้งหมด เป็นไปเพื่อการทำให้ความต้องการของตนเองบรรลุผล หากโกหกแล้วครั้งหนึ่ง ก็จะต้องโกหกซ้ำอีกในครั้งต่อไป เพื่อไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผย ในแต่ละครั้งที่โกหก สิ่งที่ผิดไปจากความจริง ก็จะถูกใส่ลงไปในจิตใต้สำนึกทุกครั้ง เมื่อทำซ้ำๆ จิตจะยิ่งสับสนวุ่นวาย ทำให้ความสามารถในการควบคุมตนเองลดน้อยลง สูญเสียสมาธิ และความสามารถในการตัดสินใจไปทีละนิด จึงควรระลึกเสมอ ว่าอย่าโกหก ข้อ 5 ไม่วิพากษ์วิจารณ์ โดยเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ เมื่อเรามีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยทิฏฐิ ซึ่งเป็นการยึดติดกับความคิดของตน พลังงานที่เคยบอกว่า ฉัน ฉัน ก็จะเพิ่มขึ้น และเนื่องจากมีความรู้สึกโจมตีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาร่วมด้วย พลังงานความโกรธก็จึงเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน การพูดเรื่องที่ไม่ดีหรือเขียนสิ่งที่ไม่ดี เกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองรู้สึกไม่พอใจ ภาพยนตร์ที่คิดว่าน่าเบื่อ เพลงหรือหนังสือที่ไม่ชอบ เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยบนโลกใบนี้ แต่นั่นเป็นเพียงการกระทำที่ทำให้ตัวเราแปดเปื้อน และดูน่ารังเกียจด้วยความโลภและความโกรธ หากวิพากษ์วิจารณ์อะไรไป ให้ตรวจสอบจิตตัวเองให้ดี ทำไปด้วยความยึดติดในความคิดของตัวเองหรือไม่ ข้อ 6 ไม่นินทา หากเรานินทาใครสักคน จิตก็จะปั่นป่วนด้วยพลังความโกรธ แทนที่จะเป็นความระบายความเครียด แต่กลับกลายเป็นการทำให้ความเครียดที่ซ่อนตัวอยู่เพิ่มปริมาณมากขึ้น ข้อ 7 ไม่พูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ โดยเฉพาะการพูดโอ้อวดตนนั้น แม้ว่าฝ่ายที่พูดจะรู้สึกสนุก แต่ฝ่ายที่ฟังมักจะรู้สึกอึดอัด เมื่อเราเล่าเรื่องที่ไม่มีประโยชน์แล้ว เราก็มักพูดไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าบทสนทนานี้ เราจำเป็นต้องถ่ายทอดอะไรออกไป หรืออีกฝ่ายได้ฟังเรื่องแบบใดจึงจะรู้สึกสนุก นอกจากนี้ในขณะที่เรากำลังพูดกับอีกฝ่ายไปเรื่อยๆนั้น ภายในจิตก็กำลังกระตุ้นความต้องการที่ว่า เข้าใจฉันสิ ยอมรับฉันสิ อยู่ด้วย จำไว้ว่าการโวยวายเรียกร้องให้คนยอมรับสิ กลับจะยิ่งทำให้ความรู้สึกของอีกฝ่ายไกลห่างออกไป ข้อ 8 ไม่นอกใจ การนอกใจเกิดมาจากความโลภที่มีมากเกินไป จึงทำให้ไม่รู้สึกพอใจกับคนรักเพียงคนเดียว การกำลังคบกับคนคนหนึ่ง เท่ากับเป็นการหักหลังอีกคนหนึ่ง และการกำลังคบกับอีกคนหนึ่ง ก็เป็นการหักหลังคนอื่นไปอีก ความรู้สึกผิดที่เกิดในเวลานั้น ก็จะกลายเป็นความไม่พอใจ ทำให้พลังงานความโกรธเพิ่มขึ้น และข้อ 9 ไม่ฆ่าสิ่งมีชีวิต การฆ่าสิ่งมีชีวิตนั้นใช้พลังงานความโกรธที่รุนแรงเป็นอย่างมาก หากฝ่ายที่เราจะฆ่าเป็นมนุษย์ พลังความโกรธที่รุนแรงมากเป็นพิเศษ จะถูกเรียกตัวมารวมกัน แต่ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นยุงหรือแมลงสาบ ก็ไม่แตกต่างกันมากนัก ในกรณีนี้พลังงานความโกรธ ก็ถูกกระตุ้นเช่นกันว่า สิ่งมีชีวิตที่ฉันเกลียดนี่นา เกะกะขวางทางฉันเสียจริง สิ่งมีชีวิตแบบนี้น่าจะตายตายไปซะ ไม่สิ มันสมควรตาย อย่างน้อย เพื่อไม่ให้ฆ่า ขอแนะนำให้กางมุ้งหรือใช้ยากันยุง การเปลี่ยนความคิดจากเดี๋ยวฆ่าซะเลย เป็นช่วยไปที่อื่นหน่อยได้ไหม จะทำให้พลังงานความโกรธลดลง ทำให้จิตผ่อนคลายขึ้น และการทำเช่นนั้น จะก่อให้เกิดนิสัยที่ดีงามขึ้นมา